พอรอประ พอเอเพเพดอเพศ ประเภท ประเภท โอเคค่ะเก่งมากเลยลูกแม่ พอสำเภาเปลี่ยนเป็นตัวอะไรคะ พอสำเภาเปลี่ยนเป็นตัว พอสำเภาเปลี่ยนเป็นพอพาน คำควบกล้ำเวลาเราเขียนคำอ่านหรือเวลาเราอ่านเราต้องอ่านออกเสียงไหมคะ ออกไหมคะ เพราะเป็นคำควบกล้ำแท้ ใช่ไหมคะ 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 เป็นคำควบกล้ำแท้เราต้องอ่านออกเสียงประเภท พอสำเภาเปลี่ยนเป็น ทอทหารอยู่ในมาตราแม่ กดอ่านออกเสียงเป็น
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ตออูตูตูกอตุกตุกไม่ตีตุก ตออาตา ไม่ใช่อ่านตุกตานะ ตอกอไก่ฟังครูดีๆกอไก่เป็นตัวสะกดแล้วก็เป็นพยัญชนะต้นของตัวต่อไปด้วยตุ๊กกะตุ๊กกะตุ๊กกะ ตุ๊กกะตาใครเข้าใจแล้วยกมือค่ะ สะกดค่ะ อ่าสตังเก่งมากสตังตั้งใจเรียนแล้วตะหลออาตลาตลาดอตลาด ต่อเต่าเป็นอักษรกลาง อักษรกลางนำอักษรต่ำนักเรียนฟังครูนะ ถ้าอักษรกลางนำอักษรต่ำหรืออักษรสูงนำอักษรต่ำเวลาอ่านเราจะอ่านเป็นอักษรนำเป็นหอนำเข้าใจไหมลูก เราไม่ได้อ่านว่าตลาดนะ โอ้ยวันนี้จะไปตลาดอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ ตะลออาตลาตลาดอตลาด ตลาด เวลาเขียนคำอ่านต้องเขียนตัวอะไรเข้าไป หอหีบอ่ะต่อไปค่ะ
อร่อย
สะกดค่ะ นานาขาสะกดให้แม่ฟังค่ะ
อร่อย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 เมฆอร่อย
ได้สิบค่ะปรบมือค่ะ สอนสุขค่ะ
อร่อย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 เมฆอร่อย
ปรบมือให้สอนสุขด้วยค่ะได้เต็มค่ะ สว่างวงค่ะ
อร่อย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 เมฆอร่อย
เต็มสิบค่ะ ตะเภาพงค่ะ
อร่อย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 เมฆอร่อย
เต็มสิบค่ะ หมึกค่ะ
อร่อย อร่อยอร่อย
อาหลอออาหลอ
อร่อย
อาหลอยออร่อย
อร่อย
ยออร่อย อาหลอยออร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยไม่เอกอร่อย เอาสะกดสิอร่อยออร่อยไออร่อยออร่อย อร่อยออ่างเป็นอักษรกลางนำรอเรือดอเรือเป็นอักษรต่ำกลางนำต่ำอ่านออกเสียงเป็นหอนำ โอเคค่ะ
บัวลอย
อ่านว่าอะไรคะ
บัวลอย
อัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรอ้าวอัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอจะหลัดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 กอ่ะอัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรอ้าวอัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอจะหลัดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก คำที่ผสมสระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะเป็นไงคะ อาจะตัดแม่อากาศออก อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ่ะอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียว ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแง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 ก นั่งที่ค่ะ อ่าก้าวมานั่งนี่แล้วให้คนนั้นไปนั่งโน้น เปลี่ยนที่กันค่ะ อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียว เข้าที่ อ่านว่าอะไรคะบนกระดาน ไหนใครเคยทานบัวลอยยกมือขึ้นอร่อยไหม อร่อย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 เอาต่อไปค่ะ
คุณกะทิ
วอโอโวโวนอวนวนไม่โทรวนเอาใหม่ วอโอโว โอเควุ้นกะทิต่อไปค่ะ มอมา มานอมัน สะกดใหม่ค่ะ โอเคค่ะ สะกดว่าไงคะ รอเรืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็น มาตราแม่กรนมีตัวสะกดกี่ตัวคะ มีตัวอะไรบ้างคะลอลิงรอเรือลอจุลายอหญิงนอเนนนอหนู ฮะใครดอเด็กดอเด็กเป็นมาตราแม่อะไร แม่กดนะจ๊ะ แม่กดนะจ๊ะหมึกจ๋านั่งดีๆนะคะอย่าโยกเก้าอี้นะลูกถ้าโยกไปโยกมาเก้าอี้จะขาเสียพอขาเสียปั๊บจะทำให้เราล้ม ล้มแล้วก็หัวนอกพื้นศีรษะนอกพื้นตายเลยนะคะ คนที่โยกเก้าอี้ห้ามโยกเก้าอี้นะลูก สะกดค่ะ ไข่หวาน สะกดค่ะ อ้าวบุ๊กสะกดลอดช่องค่ะ
รอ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 ชอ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 ไม่ช่องรอดช่อง
มีสระอด้วยเหรอคะ สะกดไหมค่ะ
รอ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 
นั่นเห็นไหมเวลาเวลาครูสอนเขาไม่สะกดตามเพื่อนไงเขาเลยเพี้ยนเอานักเรียนสะกดให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ อ้าวดูอ่าบุ๊กขาสะกดค่ะ
รอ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 ชอชอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สระอนะ เอาใหม่ค่ะสระอค่ะเอาสะกดใหม่ลูก รอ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 
ชอชอ
ไม่ สระอชออชอชองอชอง ชองไม่เอกช่อง ลอดช่อง เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจน้องบุ๊กก่อนว่าน้องบุ๊กทำไมทำไมพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะทำไมน้องบุ๊กจะสะกดได้อ้าวสะกดใหม่รออรอรอดอรอด
รอรอรอดอรอด
เก็บอันนี้ใส่กระเป๋าชออชอชองอชองชองไม่เอกช่อง
ชอชอชองอชองชองไม่ช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่อง
น้องบุ๊กนี่ก็เรียนเก่งนะสะกดลอดช่องให้แม่ฟังก่อน
รอรอ
ดังๆค่ะ
รอรอรอดอรอด
ชออชอ
ชอชอ
ชออะไร
ชอช้าง
ชอชอชองอชอง
ชอชอชองอชอง
ชองไม่เอกช่อง
ช่องไม่เอกช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่อง
เอาสะกดใหม่สิรอรอรอดอรอด
รอรอรอดอรอด
ชอ
ชอ
สะกดดังๆชอ
ชอชอ
เอาสะกดที่ชอชอ
ชอชอชองรอช่องช่องไม่ช่อง
ลอดอะไร
ลอดช่อง
อ่าลอดช่องสระอหรือสระอ
อ
ปรบมือให้บุ๊กด้วยค่ะ อ่าบุ๊กสะกดดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รอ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  ชอ ช่องช่องช่องไม่ช่องลอดช่อง
ปรบมือให้น้องบุ๊กด้วยค่ะ ผ่านค่ะเอาทุกคนสะกดลอดช่องพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะ เอาทีนี้อ่านจากข้างหลังไปข้างหน้าอ่านว่าอะไรคะ เอาอ่านกันย้อนกลับ
ไข่หวาน ลูกตาลมันเชื่อมวุ้นกะทิบัวลอย อร่อย ตลาด ตุ๊กตา ปลาทู ขนม
ครูจะคลิกเร็วๆนะใครดูไม่ทันเนี่ยอ่านไม่ได้นะคะ
ทอง แม่ขนุน ซาลิ ตาโล ทองหยิบ สังขยา บริษัท วันอาทิตย์ ผลิต คอมพิวเตอร์ ไปรษณีย์ สุภาพร
อ่าเก่งมากค่ะ ก็เป็นการสอนอ่านสะกดคำนะคะ สอนอ่านแจกลูกสะกดคำ ที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราแล้วก็ที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราในเรื่องของชื่อขนมนะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คุณครูพันธ์ตุลากันสร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้อ่านออกเขียนได้ค่ะเป็นชุดกิจกรรมค่ะ ชุดกิจกรรมการอ่านข้อความนะคะคุณครูพันธ์ก็ดึงคำที่อยู่ใน นวัตกรรมนะคะมาฝึกให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำค่ะนักเรียนจะได้อ่านออกเขียนได้นะคะแล้วจะได้รู้จักสังเกตรูปคำ ว่าตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราตัวใดบ้างนะแล้วก็อ่านออกเสียงตัวอะไรนะที่ตรงตามมาตรานักเรียนก็จะอ่านคล่องเขียนคล่องนะคะก็ต้องขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะว่า ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนมีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู อุทิศทุ่มเทเสียสละสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถนักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะนักเรียนขาสวัสดีค่ะ ทันทะเลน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  โอเคค่ะดีมากค่ะ